สวัสดีครับวันนี้งานแข่งเรือครับผมครับ
แล้วก็
งานแข่งเรือนะครับผมวันนี้ครับที่อำเภอสตึกนะครับผม
สี่พญาเพชร พัฒ
งานแข่งเรือนะครับ
นาคราช
ที่อำเภอสตึกครับผม
พัทรนาคราช
แล้วก็เทพศักดิ์สิทธิ์ เจ้าแม่คำเลียงครับ เทพนิมิตครับ
สอ
สอสนั่นความ
เออ
เอาอีกหนึ่งลำเตรียมพร้อม
วันนี้ วันนี้สอสนั่นความเนี่ยตัวแทนของอำเภอสตึก
ครับผม
ส่งสองลำ
แล้วคนเยอะนะดูแล้วครับงานแข่งเรืออำเภอสตึกครับผม นะครับผม
สองประเภท
คนเยอะนะครับวันนี้ครับ
ให้คนรู้ว่าอำเภอสตึกไม่ธรรมดาเพราะไปอาละวาดถึงรังสิตมาแล้ว
ครับผมใช่พ่อบุญทันพ่อบุญทันสอสนั่นความครับผมนะตัวแทนของอำเภอสตึกก็ไป นะพายกันหลายๆสนามไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง
นะไม่กี่วันก็ผ่านมาที่เสาร์อาทิตย์ครับที่สุรินทร์ไปมาแล้ว ถึงแม้ว่าประสบผลสำเร็จครับแต่ก็ถือว่าสุดยอดสอสนั่นความครับ
สอสนั่นความ